โอเค
<laughs> สวัสดีค่ะชื่อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะของพี่ช้า
<laughs>
โอเค เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยเล็กนะคะ เป็นนางแบบเพย์บอยนะคะ เอ่อ เฟซบุ๊กอีหนูนมโตนะคะ วันนี้มาทำร้อยไหมกับหมอนุ่นนะคะ ก็คือที่นี่ทำดีมากนะคะ ก็ดูอ่า อันนี้ฝั่งนี้คือทำไปแล้วนะคะ แล้วดูตา คือที่นี่แบบราคาสูงแต่คือจบ บอกได้แค่นี้นะคะ ใครที่อยากทำก็ตามมาได้เลยนะคะ มีพี่แนะนำมาหนูก็เลยมาจัดเลยค่ะ สองรอบแล้วบอกเลยว่าปังทุกรอบ
ดีทุกรอบนะคะ
<laughs> ดีทุกรอบค่ะหน้าเรียวขึ้นทุกรอบ
อ่า
ไม่มีตกเลย <laughs>
นี่นะคะ วันนี้เราก็มารีวิวนะคะ น้องเป็นนางแบบนะคะ นี่เลยนะคะ ใบหน้าต้องมานะคะ รูปร่างต้องมานะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ Facebook ของน้องด้วยนะคะ ชื่อ Facebook อะไรนะ ขออีกรอบ
อีหนูนมโตค่ะภาษาไทย
ค่ะ เห็นแล้วตกใจแน่นอน
<laughs> ชื่อ <laughs> ชื่อก็บ่งบอกละ
<laughs> บอกเลย บอกเลยว่าเพื่อนๆเห็นแล้วตกใจแน่นอน วันนี้ขอโฟกัสที่หน้าก่อนนะคะ
<laughs>
วันนี้ขอโฟกัสที่หน้าอ่ะ เดี๋ยวเรามาซูมหน้ากันนะคะ หน้าข้างนี้ทำไปแล้วแค่ข้างเดียว น้องเห็นเลยไหมคะว่าหน้ายกกระชับขึ้น
ค่ะ
ยกขึ้นเลยนะคะ
ยกขึ้นเลย
อ่า มีบวมไหม
ไม่บวมเลย
ไม่บวมนี่
ไม่บวมเลยที่อื่นคือบวม
เห็นไหมคะ ใช่ไหมคะ
บวมแล้วอยู่ได้แป๊บเดียวแต่ที่นี่คือ
อืม
คือไม่บวมแล้วก็ออกไปทำงานได้เลยค่ะ ไปขอตังค์เสียได้เลย เอ้ยไม่ใช่ ไปหาตังค์ได้เลยค่ะ
<laughs>
แล้วก็กลับมาทำหน้าต่อค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการนะคะ ก็ลองดูรีวิวร้อยไหมนะคะก็ร้อยแล้วออกไปทำงานหาเงินได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องพักฟื้นเลยนะคะคุ้มค่าเงินไหมคะ
ใช่ คุ้มมากค่ะแม่
คุ้มเลยนะคะ
ก็คือ เสียหมื่นแต่ได้เป็นแสนอะแค่เนี้ย <laughs> จบไม่พูดเยอะ
แค่นี้นะจบเราไม่พูดเยอะ อ่า เราจะมาดูผลงานกันค่ะว่าเริ่มต้นจากหน้าข้างที่เราทำแล้วนะคะ ก็คือร่องน้ำหมากเนี่ยจะยกขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็กรอบหน้ามานะคะ แล้วก็ริมฝีปากยกขึ้น อ่ะ ร่องแก้มตื้นขึ้นนะคะ หน้าแก้มเต็มขึ้น แล้วก็ที่น้องชอบที่สุดคือตานะคะ
ตาค่ะ
ให้ดูตาค่ะ อ่ะ ให้ดูหางตา หางตาน้องยกขึ้นเลยนะคะ เมื่อเทียบกับข้างที่ยังไม่ทำค่ะ เห็นไหมคะ
ข้างนี้ดูเศร้ามาก
นี่นะคะ
แต่ข้างนี้คือแบบ
ข้างที่ยังไม่ทำ
ชอบมาก
นี่ อ่ะ เราเห็นหน้ากันตรงๆชัดๆนะคะ จะเห็นว่าหน้าข้างหนึ่งเนี่ยกระชับไปแล้วนะคะ หน้าอีกข้างจะดูเศร้า ข้างนี้ค่ะยังไม่ทำนะคะ นี่จะเห็นว่าส่วนที่ไม่ทำเนี่ยหน้าจะห้อยนะคะ แล้วก็ตาเนี่ยจะยังตกอยู่หน่อยนะคะ นะแล้วเรามาดูข้างที่ทำแล้วจะดูแบวกว่า เห็นไหมคะ เดิมทีน้องเป็นคนมีโครงหน้าค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ เราแค่ยกกระชับแล้วก็จัดโครงสร้างให้สวยมากขึ้นเข้าไปอีกนะคะ ไม่ใช่ว่าสวยแล้วจะไม่ต้องทำ สวยแล้วก็ทำต่อได้อีกใช่ไหมคะ
ต้องทำต่อต้องสวยขึ้น
ใช่ไหมคะความสวยเราจะไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะว่าเราสามารถทำสวยเพิ่มเติมได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าสวยเติมได้เหมือนที่หมอบอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของน้องเนี่ยเพื่อนแนะนำมานะคะว่า
ใช่ค่ะ
ให้มาที่นี่ใช่ไหมคะ
สวย ใช่ค่ะ แพงแต่จบ
ใช่ไหมคะ
ทีเดียวจบ
คุ้มค่าเงินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุ้มค่าเงินดีกว่าแบบไปเสียแบบเล็กๆน้อยๆแต่ไม่จบสักที
อ่า ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่นี่คือจบเลย
อ่าคิดเหมือนหมอเลย ใช่ ก็คือเสียเป็นก้อนทีเดียวจบแล้วจบจริงนะคะ
อืม ใช่
ไม่มีแบบมาลำไยว่าแบบดึงขึ้นไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ตก
อืม อะไรตกอีกแล้ว งง
<laughs> ใช่ไหมคะ
หน้าบวมฟรีหึงงอ่ะที่นี่ไม่บวม ไม่บวมแล้วก็สวยขึ้นเรื่อยๆ
นี่เลยนะคะ confirm โดย
อืม อืม
น้อง
หมวยเล็กค่ะ
น้องหมวยเล็กนะคะ
<laughs>
สวยสะพรึงจริงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามบน Facebook น้องตกกระจายแน่นอนบอกเลย เห็นไหมคะว่าหน้าเนี่ยยกขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ร่องแก้มตื้นขึ้น ร่องน้ำหมากตื้นขึ้นนะคะ นี่มีคนถามทำไมไม่เป็นรอยบุบๆที่ใบหน้าเลยคะ เพราะว่าเราร้อยสวยไง
ไม่ไม่มีรอยอะไรเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
หมอเก่งมากอืม
หมอเก่งเลยนะคะ
หมอมือเบาด้วย ไม่รู้สึกอะไรเลย
นี่นะคะ คุณแม่ทับเข้ามาชมค่ะ เพื่อนๆทางบ้านชมบอกว่าสวยค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะรีบตามมานะคะ
เห็นไหมคะ นี่เลย
สวยแต่จบที่นี่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ดูดูกันชัดๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีรอยนะคะ ไม่มีรอยเขียวรอยช้ำรอยบวม
อันนี้คือหน้าสดนะ หนูไม่ได้แต่งหน้ามา
กล้องไม่มีฟิลเตอร์ด้วยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยน่าจะยังห้อยอยู่นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะตกท้องช้างนิดนึง เห็นไหมคะ แล้วก็มีคางหน้ามันยังไม่ละมุนนะคะ แล้วก็ใต้ตาจะดูตกอยู่ แล้วหลักๆเลยที่หมอรู้สึกไม่โอเคก็คือหางตาตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
หมอรู้สึกว่าหมอต้องแก้ให้น้องนะคะ เพราะว่าหางตาตรงเนี้ย
ตก
มันตกนิดนึง มันทำให้หน้าดูไม่ค่อยแบ๊ว
เศร้า
อ่า ใช่ มันดูเศร้า พอมาตาข้างนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเราร้อยไหมไปแล้วตาดูยกขึ้น รอยแผลอยู่ตรงนี้ค่ะ ยังมีรอยเลือดอยู่เลย เอาซูมให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ทำ
<laughs>
แผลซ่อนอยู่ในผมเลยนะคะ ยังไม่ได้เช็ดเลยนะคะ <laughs> เรามีหลักฐานว่าเราทำจริงนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าหน้าไม่มีรอยอะไรเลยทำหรือเปล่า ทำค่ะ แต่ว่าหมอมือเบามากนะคะ แล้วก็
เบามากค่ะ
ยกเลยทันทีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่รอยอะไรนะคะ พอดีน้องมีกระตรงนี้เล็กๆนิดเดียว ใช่ไหมคะ เป็นรอยสีน้ำตาลเล็กๆ
ใช่ค่ะ
เป็นรอยกระเฉยๆนะคะ แล้วพอหลังทำเสร็จจะไม่มีริ้วไหมนะคะ ด้วยเทคนิคนะคะ การจัดโครงสร้างบนใบหน้า แล้วก็ไหมของเราจะเป็นตัวพรีเมียมนะคะ ดึงยกระดับกล้ามเนื้อเลยนะคะ จะเห็นชัดเลยว่าหน้าเนี่ย ตาเนี่ยสวยขึ้นมาก เห็นไหมคะ ด้วยโปรแกรม Fox Eye Lift ของเรานะคะ ไม่ใช่ดึงแค่ตาค่ะ เราดึงยกทั้งพวงหน้า กรอบหน้าก็ชัดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าตรงที่มันตกท้องช้างที่มันย้อยเนี่ย มันย้อยน้อยลง เขาเรียกว่ากรอบชัด เหนียงก็น้อยลงด้วยนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้เหนียงน้อยลงด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้อาจจะยังตกเยอะอยู่นะคะ แล้วก็แก้มตรงนี้อาจจะยังใหญ่อยู่ เดี๋ยวพอหมอดึงขึ้นไปเนี่ยจะสวยเหมือนกันสองข้าง เห็นไหมคะ ถ้าดึงปุ๊บน้องจะสวยเลย เห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้เราลองดึงคร่าวๆ ใช้มือดึงให้ดูก่อน หมอดึงร้อยไหมได้เหมือนเอามือดึงเลยนะคะ เพราะว่าประสบการณ์และความชำนาญนะคะ หมอเป็นอาจารย์สอนด้านร้อยไหมปรับโครงสร้างหน้าโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็หลังทำเสร็จใครที่ยังไม่เคยร้อยไหมแบบยกทันทีต้องลองใช่ไหมคะ
หมอที่นี่เก่งมากค่ะ
ใช่ไหมคะ
มือเบาด้วย
มือเบาด้วยนะคะนี่เลยนะคะ
<laughs>
แล้วก็
แล้วก็ไม่บวมเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยทันที confirm นะคะ โดยน้องหมวยนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs>
นี่เลย สวยแบ๊วเลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็เข้ามาปรึกษาได้นะคะ อ่า ดูหน้าข้างที่ยังไม่ทำ อ่า และข้างนี้ข้างที่ทำแล้ว อ่ะ confirm กับเพื่อนๆทางบ้านอีกรอบก่อนที่เราจะปิดไลฟ์กันนะคะ
ก็อยากให้มาที่นี่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เสียทีเดียวแต่จบแน่นอนค่ะ แล้วก็สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเรารีวิวเคส Fox Eye Lift ของเราอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็เรามีสเต็มเซลล์แถมฟรีด้วยนะคะ แล้วเราก็มีฉีดเพปไทด์เก็บกรอบหน้าฟรีด้วยนะคะ อีกแพ็กเกจละ หนึ่งหมื่น บาท รวมของแถมมูลค่า สองหมื่น บาทแถมให้ฟรีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามไลฟ์สดนะคะ เจ๊จันดอกไม้สดมา confirm ค่ะ บอกว่าไม่บวมไม่ช้ำจริงๆนะคะ
จริงค่ะ
นี่เลย สวยทันทีเดี๋ยววันนี้ทำงานได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องหยุดงานเลยนะคะ ไปหาเงินต่อได้
<laughs> ไปขอตังค์ก่อน
<laughs> ค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายเพื่อนๆทางบ้านกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ